เสนาหลายคนไม่ทราบว่าไม่ได้มีแค่เสนาอย่างเดียวเขามีโครงการหรือว่าเครือข่ายอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมจะบอกให้เลยว่าเยอะจนผมเนี่ยจำไม่ได้และผมก็ไม่ได้ท่องด้วยมา
ต้องตรงนี้เลย
อันนี้เราให้ด้วยปะเนี่ย
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ได้ให้โอเค เอามาตั้งทำไมอ่ะต่อ
แต่ง
สิบเก้าโครงการนะครับผมที่เพื่อนๆต้องรู้ว่ามีตรงไหนเพื่อนๆที่ดูไลฟ์นี้พรุ่งนี้จะได้ลองไปกันเลยไปดูกันเลยว่าห้องมันคุ้มค่าแค่ไหนผมยังย้ำอีกทีนะครับ ชื่อเสนาไว้ใจได้โครงการที่ดี ห้องทุกอย่างดีหมดมาเลยนิชโมโนรามคำแหงอ่าโครงการนิชนะครับผมห้าโครงการเนี่ยมีที่รามคำแหงใครที่อยู่แถวรามคำแหงพรุ่งนี้รีบไปเลยตอนนี้อย่าเพิ่งออกจากบ้านเพราะมันปิดแล้ว
ไปปุ๊บ ได้แก้วปั๊บ
ไปปุ๊บได้แก้วกี่ท่านบอกก่อน
หนึ่งร้อยห้าสิบท่านแรก
อ่ะใครไม่ได้แก้วอย่างน้อยก็ไปดูห้องสมมติผมว่าไลฟ์เนี่ยเหมาะกับคนที่กำลังกำลังมองหาคอนโดอยู่
อ่ามีคนอยู่นิชโมโนรามด้วย
อ่า
อ่าอ่ะ
ลูกบ้านลูกบ้าน
ต้องต้องให้เพื่อนบอกว่าโอเคไหม
ลูกบ้านช่วยบอกหน่อยว่าว่าคุ้มค่าไหมวอลเปเปอร์วอลเปเปอร์เนี่ยสวยเลยไม่ได้สงสีปกติแล้วคือเราไม่ต้องดูเราแบบว่ามีองค์มีแอร์มีตู้เย็นมี built-in มีเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมให้เพื่อนอยู่มียันเตียงนอนและไม่ได้เตียงนอนอย่างเดียวนะครับปกติถ้าใครบอกแถมเตียงนอนเนี่ยคุณจะได้แค่ไม้เตียงนอนทั้งล่างแต่วันนี้เรามีฟูกให้ด้วย
มีเครื่องนอน
มีเครื่องนอนด้วยอืมซึ่งปลอกหมอนอาจจะไม่ได้สีถูกใจทุกคนไปแต่ว่าผมเชื่อว่ามันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เพื่อนๆนี้คุณลองคิดดูว่าไม่ถึงหนึ่งล้านบาทคุณไปหักลบทีวีหักลบแอร์สอง สามตัวหักลบตู้เย็นหักลบ built-in โหมันเท่าไหร่แล้วอืมมานิชโมโนรามคำแหงนิชโมโนแจ้งวัฒนะนิชโมโนเมกะอะไรวะสเปซบางนานิโมน นิชโมโนพระรามเก้า นิชโมโนสุขุมวิทปู่เจ้า เอาแค่นิดก่อน อ่านก็ไม่ทันละ
เออ นี่แค่นี้นะนี่
อ่ะ คุ้มมากถูกมากใครอยู่เนี่ยลองบอกเลยคุ้มไม่คุ้ม คอย ลองบอกเลยคุ้มไม่คุ้ม คอย ตามแล้วใครที่กำลังหาอยู่นะผมจะบอกให้เลยว่าใครกำลังกำลังหาคอนโดคอนโดอยู่คุณรีบไปดูเลยคุ้มแน่นอน
ค่าส่วนกลางแพงไหม
ค่าส่วนกลางเนี่ยไม่แพงเนื่องจากอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเรามีระบบพวกโซลาร์เซลล์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำไมถึงถึง ถึงช่วยได้เพราะว่าหนึ่งพอใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยผมจะบอกให้ว่าโจทย์ที่ผมจะไม่พูดเข้าข้างทางนี้หรืออะไรเด็ดขาดนะครับ โซลาร์เซลล์เนี่ยจริงๆเนี่ยยุคนี้ต่อให้มันกี่ปีเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเองแล้วเราต้องซื้อเครื่องมือมาเองผมยังบอกว่ามันยังหักลบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าแต่ว่าเนื่องด้วยที่เนี่ยการจัดการทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของของคอนโดมันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกลงมามันถูกลงได้ค่าใช้จ่ายส่วนกงส่วนกลางเนี่ยมันเลยลดลงมาได้นะครับผม
พอค่าไฟถูกอ่ะทุกอย่างมันก็จะถูกลงค่าส่วนกลางก็เลยถูกลง
อืม ใช่ซึ่งจริงอะโซล่าเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ไปติดใหม่เนี่ยผมขออนุญาตพูดตรงนะใครจะว่าอะไรก็ได้นะครับแต่ผมพูดจริงถ้าใครที่ต้องไปซื้อแผ่นโซล่าซื้อวงจรโซล่ามาติดเองที่บ้านเนี่ยผมยังบอกว่า
หรือว่าแบตเตอรี่
แบตเตอรี่มันอาจจะยังไม่คุ้มสำหรับบางคนถ้าคุณต้องซื้อมาเองหรือติดที่บ้านเองนะครับเพราะว่าคุณมาคำนวณค่าไฟเนี่ยมันอาจจะถูกลดจริงพันสองพันแต่ว่าพอค่าอุปกรณ์เนี่ยมันหลายแสนมากผมจะบอกให้จริงๆว่ามัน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 แพงมากนะครับก็เลยยังบอกว่า ถ้าคุณซื้อติดเองเนี่ยโซล่ายังหักลบกับค่าไฟที่คุณใช้ประจำแต่อันนี้เป็นของคอนโดพอมันเป็นของคอนโดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณมั่นใจได้เลยมันถูกนะครับผม
แต่อันนี้คอนโดเสนา
น้องแขมมีไหม มา เดี๋ยวเขาจะด่าผมก่อนไปห้องอื่นบ้างดีกว่า
เขาถามว่าสร้างเสร็จหรือยัง
อ่ะผมย้ำอีกทีวันนี้ที่ผมมามามาพูดถึงให้เพื่อนฟังนะครับขออนุญาตแป๊บนึงก่อนที่จะนี่นะครับผมขออนุญาตให้ปิดอีกสักห้าร้อย ห้าร้อยห้อง ขอเสียงคนรวยหน่อยครับแป๊บนึงอ่า มา ขอคนรวยหน่อยนะครับที่อยู่ในเขตนี่นะฮะใครที่อยู่ในไลฟ์ผมวันนี้พวกคุณมีแต่เศรษฐีนะครับพอดีวันนี้ขออนุญาตคัดคนในไลฟ์นะครับวันนี้มีแต่เศรษฐีกับคนรวย ปิดการขายครับห้าร้อยห้องแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ห้องนี้ยี่สิบสามตารางเมตรห้องต่อไปเป็นขนาดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบหกตารางเมตรค่ะ
ยี่สิบหกตารางเมตร ปิดการขายครับปิดครับ พงวิศมาพุนรวยมากครับผม
มีคนส่งมาจากนิดรัชวิภาด้วย
ว้าวอภลักษ์ธงปิดการขาย เก็บปลายทางได้ครับ ปิดการขาย คอนโดก็ขายง่ายเองนะฮะ ว้าว เอาจริงขายง่ายกว่าครีมอย่างนั้นเนี่ย
ข้างหลังเรามาขายบ้านกับคอนโดบ้างดีกว่าเนอะ
จริงเพราะว่าคือในใน TikTok เรามีแต่คนรวยมีแต่เศรษฐีเห็นป่ะพอขายบ้านขายคอนโดเนี่ย มันปิดการขายง่ายมากเลยนะพี่
Facility มีอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
Facility มีอะไรบ้าง มีอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง
อ่ะการอำนวยความสะดวกเนี่ยคือต้องเดี๋ยวเราจะมีทีมงานมาย้ำให้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขอปิดการขายห้าร้อย ห้าร้อยห้องก่อนนะฮะ ว้าว ไปดูไปดูเจ้าโอไปดูนะฮะเจ็ดเจ็ด อืม ขอบคุณเศรษฐีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ TikTok เรานะฮะ อืม สุดยอด ห้าร้อย ห้าร้อยห้องรวมที่ตอนเราเริ่มไลฟ์ สองพันห้าร้อย ห้องวันนี้เราปิดไปหมดแล้ว สองพันห้าร้อย ห้องแต่เรายังมีห้องอีกเยอะมากมายนี่ขนาดแค่ห้องยี่สิบสามตารางเมตรต่อไปยี่สิบหกตารางเมตรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับย้ำอีกทีนะครับผมโครงการนิชห้าโครงการนิชโมโนรามคำแหงนิชโมโนแจ้งวัฒนะนิชโมโนเมกะสเปซบางนานิชโมโนพระรามเก้านิชโมโนสุขุมวิทปู่เจ้า อืมไปเราไปดูห้องอื่นกันต่อยี่สิบหกตารางเมตรนะครับผม อืม หลบไม่ทันแล้วมั่งวิ่งกันใหญ่เลย คุณปูครับ คุณปูเก็บไปปิด
นี่ไงมีคนจะตอบเรื่องส่วนกลาง
อ่ามาสวัสดีครับ
ที่เพื่อนๆถาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายคนอาจจะคุ้นหน้าพี่เขานะเนื่องจากว่าใครที่ดู โอ ไอ ซี
โคตรนานเลยนะฮะ
ก็
ครับ
พวก เอฟ ซี ผมทันทุกคนพี่
<laughs> ครับรุ่นเดียวกัน
อืมรุ่นเดียวกันพี่อายุเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
รุ่นเดียวกัน ไล่กันไล่กันไอ้นะครับ
อายุเท่าไหร่นะพี่ตอนนี้
ตอนนี้พี่สามสิบห้าแล้วครับ
อ่าครับผมก็คือว่าต้องบอกก่อนว่า โอ ไอ ซี เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเราดูกันบ่อยมากเวลาเปิดรายการเปิดไงนะครับ
โอ้โห นี่นี่ท่าประจำที่นี่นี่ โอ ไอ ซีเฮ้ยแต่พูดถึงท่าตอนนี้เขินกันวะ
อ่า ผ่านมากี่ปีแล้วนะพี่
โอ้ย โอ ไอ ซี สิบสามสิบสี่ปีแล้วครับ
สิบสาม สิบสี่ปีนะครับ โอ ไอ ซี ตอนนี้มาอยู่กับชาลีขายของ
อ่ะ อ่ะปะปะ
ห้องต่อไปที่ผมจะพาพวกคุณไปดูเนี่ยเป็นห้องขนาด
เข้าไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
ยี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตร
ครับ
ตารางเมตรเนี่ยหรือเราย่ออีกอย่างก็คือตรมตรมตารางเมตรถ้าเป็นบ้านเราจะนับเป็นตารางวานั่นคือพื้นที่ส่วนตารางเมตรเนี่ยคือพื้นที่ใช้สอย
อือฮึ ครับ
พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบหก ตารางเมตรสำหรับคอนโดไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กครับ
เพราะว่า ยี่สิบหก ตารางเมตรเนี่ยผมจะบอกให้ว่าเจ๊ ลดเสียงดนตรีให้หน่อยไอ้ผมลืมไปมันลดตรงนี้ได้
อันนี้โอ้โหเครื่องมือเขาไม่ธรรมดา
ใช่เป็นไง
อ่าขายของขายของขายของ
ต่อนะฮะ ใครที่กำลังอยู่ห้องยี่สิบหกตารางเมตรบ้าง ถ้าการจัดสรรของห้องเนี่ยจัดสรรได้อย่างถูกต้อง
ครับ
มันไม่เล็กนะครับ ห้องนี้
ต้องบอก
เรียกว่าไงครับพี่
ต้องบอกว่าจริงๆเขามีการใช้ดีไซน์ในการทำให้พื้นที่อ่ะ
อืม
มันใช้งานได้มากกว่าเดิม
ครับ
นี่ออกมาคือพื้นที่เท่ากันถ้าเกิดเราใช้ดีไซน์เข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้เราเก็บของได้มากขึ้นหรือใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น
อืม อืม อืม
ทำให้เกิดความเป็นแบบ multifunction กับพื้นที่เท่าเดิมได้
อืม
เดี๋ยวพาไปเดินดูพาไปเดินดู
ยี่สิบหกตารางเมตรบางคนก็ว่าเล็กบางคนก็ว่าไม่เล็กแต่ว่ามันอยู่ที่การจัดสรรของของห้องหากเราจัดสรรห้องให้มุมมันดีเตียงนอนอยู่ที่ดีห้องดูดีห้องน้องห้องน้ำอะไรที่พอดีมันก็จะดูกว้างและสวยงามนะครับเดี๋ยวผมพามาดูย้ำอีกทีครับเราอยู่ในโครงการของเสนานะครับ
ครับ อืม
อืม เสนากล้าให้วันนี้เริ่มต้นมีตั้งแต่ไม่ถึงล้านจนถึงสามล้านบาทคุ้มค่าแน่นอนไอ้ที่มันเป่าหัวผมอยู่นี่คุณ
ครับ
มีให้
อ่า
มีให้คุณไม่ต้องมาติดแอร์เองนะครับเพราะว่าเรามีให้ทุกห้อง
ครับผม
อ่ะสวย
อ่ะเข้ามาดูหน่อยห้องนี้จะมีเป็น walk-in closet ด้วย
ครับผม walk in closet คืออะไรครับเผื่อหลายๆคนไม่เข้าใจ
ครับ เป็นเหมือนกับเป็นที่แต่งตัวในห้องนอนเลย
ครับผม
นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเวลาคนอยู่คอนโดอยู่หอพักเนี่ย
อืม
อาจจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือห้องน้ำมันชอบเหม็นอับใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าแบบบางทีมันอยู่ติดกับประตูมันอยู่ข้างในห้องแต่ของเราเนี่ยดีไซน์ให้ห้องน้ำนะฮะอยู่ตรงระเบียง
ใช่ ครับ อืม
ทำให้มันระบายออกได้ง่ายขึ้นและทำให้แสงเข้ามาได้ด้วยแล้วก็ลดลดการอับชื้นด้วยครับ
ขออนุญาตก่อนนะครับผมการที่ว่าคุณจัดวางห้องน้ำเนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆใครที่กำลังจะสร้างบ้านอยู่เอาพูดถึงที่ว่าคนไม่ได้ที่จะซื้อคอนโดนี้
ครับผม
แต่หากใครที่กำลังสร้างบ้านหรือสร้างอะไรอยู่ผมแนะนำนะครับเรื่องการจัดวางส่วนของห้องน้ำเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากหลายคนเนี่ยชอบมองว่ามันอยู่มุมนี้ไม่สวยไม่สวยแต่พอสุดท้ายสร้างเสร็จไปปุ๊บเนี่ยมันไม่มีช่องระบายอากาศที่ดี
อืมอืม อืม อืม
ที่พวกคุณเจอคือถ้าเพื่อนคุณขี้ ในห้องอ่ะมันจะเจอปัญหา
มันจะตึบๆหน่อย
มันแล้วการเข้าออกห้องน้ำมันจะ มันจะต้องรอ
อืม
มันต้องเสียเวลาในการรอแต่หากห้องน้ำหรือว่า อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์คอนโดมันค้างอยู่ป่ะพี่ไม่ค้างใช่ไหมฮะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะก็คือหากจัดสรรดีแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นมีรูระบายออกตรงระเบียงพอดีหรือว่ามีพัดลมที่ช่วยในการระบายด้วยเนี่ยผมจะบอกให้ว่ามันดีขึ้นเยอะมากแต่ว่า
อ่า อ่ามันแตะมือกันได้เลย
อ่าซึ่งก็คือ
อ่าเข้าต่อได้
คือดีดีกว่าแน่นอนแต่สิ่งสำคัญกว่านะฮะหากใครสร้างไปแล้วไม่เป็นไรเราแก้ไขได้คุณอาจจะต้องหาวิธีเจาะพัดลมแล้วเสริมทะลุฝ้าออกไปแล้วไปปล่อยออกนอกห้องมันก็ยังแก้ไขได้อยู่แต่มันก็จะลำบากนะฮะ
ครับ ครับผม ครับ ใช่อันนี้คือดีไซน์แต่แรกจบแต่แรกมันง่ายกว่า
อืม ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆห้องนี้ยี่สิบ
ยี่สิบหก
หกตารางเมตรนะครับยี่สิบหกตารางเมตรคือพื้นที่ใช้สอย
ครับ
สิ่งที่เพื่อนๆในความความฝันของเพื่อนหลายคนอยากมีคือเวลาเราเห็นใครที่ถ่ายรูปในห้องนอนและมีห้องเสื้อผ้าอยู่ในนั้น
อืม อืม อืม
มันเป็นอะไรที่สวยมาก
ใช่
แล้วมันดูมันดูดีสำหรับผมมันดูดีมากเดี๋ยวผมพามาดูว่าเป็นยังไง
อ่ะอ่ะ
ห้องนอนที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ผมยังย้ำอีกทีนะอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่บอกผมที
อันนี้ร้านเท่าไหร่นะขอตัวเลขชัดๆหน่อยนะฮะ
ขอตัวเลขชัดๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจหน่อย
ประมาณประมาณ
อืม
เท่าไหร่นะครับ
ไม่ถึงล้านในราคาเอ้ยไม่ถึงล้านจริง ไม่มัวนิ่มนะครับมัวนิ่มมา
มีมีที่ไม่ถึงล้านในบางในบางพื้นที่
อ่ะ ไม่ถึงล้านในบางพื้นที่ผมจะบอกก่อนเลยว่าถ้าเพื่อนๆผมเพื่อนๆฟังไปผมจะบอกให้ว่าเพื่อนๆยังตกใจแน่นอนเพราะว่าในพื้นที่ที่ราคาไม่ถึงล้านในห้องยี่สิบหกตารางเมตรเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลจากกทมหรืออยู่ออกนอกกทมขอที่ใกล้ๆหน่อยมีที่ไหนบ้างครับ
อ่า ครับ
รังสิตครับ
ใครอยู่รังสิตนะครับเตรียมตัวไปดูได้เลยรังสิตนี่โซนไหนของรังสิตครับ
แถวแถวใกล้ฟิวเจอร์พาร์ค
ใกล้ฟิวเจอร์
อ่า ก็วิ่งวิ่งเส้นวิภาได้อ่าทำงานวิภา
ภาพ ห้องที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญทีวีที่เพื่อนๆเห็นเรามีให้เลย
ครับ
เรามีเลย
สามนิ้วค่ะ
โซฟาที่เพื่อนๆเห็นใครที่อยู่รังสิตนะครับพรุ่งนี้เตรียมไปดูได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าได้เลยครับไปแล้วได้แก้วน้ำด้วย
อ่ะขอดูโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
อ่ะเชิญ
ขอใครอยู่โซนรังสิตนะครับ ขอปิดที่ห้าสิบห้อง
มีไหมฮะ มีใครอยู่รังสิตไหมครับ
ใครอยู่โซนรังสิตปิดการขายห้าสิบห้องครับเดี๋ยวผมจะพาดูห้องนอนต่อ
เออ บางที
ปิดการขายรังสิตครับ
เมื่อกี้มีคำถามมาบอกว่าที่จอดรถมีไหมที่จอดรถมีประมาณ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการจอดแบบหมุนเวียน
ครับผม อ่าใช่
อืม
First come first serve
อยู่รังสิตปิดเลยครับผมไม่แพงนะฮะราคาไม่ถึงหนึ่งล้านย้ำอีกทีไม่ถึงหนึ่งล้าน
ใช่ ครับ
คุ้มยังไงวะคนขายอืมคุ้ม
เพราะเรากล้าให้ไง
รัตนาธิเบศร์ก็มีไม่ถึงหลัก
รัตนาธิเบศก็มีไม่ถึงล้านขอปิดอีกสักประมาณสี่สิบห้องรัตนาธิเบศปิดสี่สิบห้องครับ
บางนา
ขอคนรวยหน่อยครับผม
พรุ่งนี้ต้องขึ้นโครงการใหม่แล้วนะฮะขายไม่ทันแล้วเนี่ย
ฮะอ่า ต้องบอกก่อนว่าเสนานี่คือชื่อนี้ กล้าให้และที่สำคัญสุด ไม่ขี้เหร่นะครับแล้วห้องนี่คือผมจะบอกว่ามาตรฐานวัสดุการใช้งานทำห้องเขาของดีทั้งนั้นนะฮะ
อืม
แอร์ที่คุณเห็นนี่ก็ยี่ห้อนี้ปะเนี่ยผมถามหน่อยที่ที่เราติดให้เนี่ย
แถมยี่ห้อนี้เลย
แอร์แอร์ไม่ไม่ระบุยี่ห้อแต่ระบุบี
อ่าแอร์ไม่ระบุไม่ไม่ระบุยี่ห้อแต่คือ
ทียูให้
หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ซึ่งเขาวัดขนาดตามห้องที่เหมาะสมแล้วคุณเย็นแน่นอนเข้าไปอยู่ตัวเปล่าได้เลยแล้วก็อย่าลืมนำอาหารไปแช่ตู้เย็นด้วยอ่ะปิดครับถูกจริงปิดครับ
อืม ถูกต้อง
ปิดครับ ส่งไปทางได้ครับ
แล้วก็ห้องครัวค่ะเขาจะมีแบบประตูปิดเลยเวลาเราทำอาหารปุ๊บมันก็จะกันกลิ่นไม่
อืม
อื
ให้เข้ามาในใน
อืม
ม
ในส่วนกลางได้
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะฮะจะพาเดินดูทุกห้อง ปิดการขายครับผมครบแล้วนะฮะหนึ่งร้อยห้องที่เราปิดไปว้าววันนี้ตกอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย ห้องไม่ถึงชั่วโมงเราปิดไปแล้วนะฮะไลฟ์เรามีแต่เศรษฐีกับคนรวยนะครับผม
ครับขอบคุณคนรวยทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ฮะนี่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมหลายคนยังไม่เคยมีห้องนอนที่มี
ครับ
ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าในห้อง
อ่า
ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะพี่
walk in closet
walk in closet ถ้าภาษาไทยก็คือที่ตู้เปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องห้องห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องนอนหลายคนอยากมีเพราะว่ามันดูดีมันดูสวยงามและผมจะพาไปดูว่าห้องที่ราคาไม่ถึงล้านและมีห้องแบบนี้มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าแน่นอน
ใช่
พยายามมุมกว้างไว้นะพี่เพื่อนๆขอไว้
อ่ะปาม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 า
มาดูกัน